โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ เราก็ใส่กะทิ เดี๋ยวเราจะผัดกะทิให้เขาแตกมันก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราจะมาใส่ไอ ใส่พริกแกงค่ะเพื่อนๆ พริกแกงพอดีมันหมดเนาะ เราก็เลยใส่พริกแกง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากทางไอร์แลนด์ค่ะ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายๆเนาะ บ่ายสามโมงกว่าแล้วค่ะ บ่ายสามโมงกว่าแล้วเนาะ วันนี้เราก็เข้าครัวเร็วมากเลยเนาะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ทำงานค่ะเพื่อนๆ จะทำอีกทีก็พรุ่งนี้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเข้าครัวทำกับข้าวให้สามีกับลูกๆเนาะ วันนี้สองสาวก็ทำงานค่ะ อันนี้ก็วันนี้น่าจะเลิกประมาณบ่ายสี่โมง สี่โมงถึงห้าโมงนี่แหละ เดี๋ยวเขากว่าจะทำกับข้าวเสร็จพอดีมาถึงเดี๋ยวจะหิวเนาะ เมนูของเราวันนี้ก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็น วันนี้เขาเรียกร้องคือเขาอยากกินแกงมัสมั่นเนาะ แกงมัสมั่นไก่ใส่กะทิ ของเราง่ายๆค่ะ บ้านนี้ก็จะ ที่เน้นก็คือมันฝรั่งค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นฟักทองของ ที่นี่เนาะ เราไม่ซื้อลูกใหญ่ซื้อประมาณนี้ คิดว่าน่าจะใช้ประมาณครึ่งลูกเนาะ ก็คอยดูก่อน แล้วก็ เนื้อก็จะเป็นเนื้อไก่ เราก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการ ปอกเปลือกมันก่อนเนาะ มัน ฝรั่ง ได้บรรยากาศนั่งเหมือนบ้านเราสบายๆ มันนี่ถูกค่ะ ซื้อมาสองอาทิตย์แล้วเนาะ เขาเริ่มจะมี ไม่ได้กินสักทีเนี่ยซื้อมาสองแพ็คเนาะ กินไปแล้วแพ็คหนึ่ง เขาเริ่มจะมีไอ้ ตาเนาะ เหมือนตามันออก กินไม่ทันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ถูกเหมือนกันที่นี่เขาเรียกสควอชนะสควอช แต่ว่ามัน มันมันเหมือนเหนียวเหนียวมันมันเหมือนไอเขาเรียกอะไรเหมือน ไอ ฟักทองบ้านเราเนาะ เอามาทำแบบนี้แหละค่ะให้เด็กๆกับสามีเขาก็กิน เราซื้อฟักทองบ้านเรา มาแพงมากเลย เนาะ ขายเป็นกิโลกิโลละ เท่าไหร่ไม่รู้ยูโรสองยูโรหรือเปล่าไม่รู้ ลูกหนึ่งก็ตกไปห้าหกเจ็ดยูโร แพงค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ผ่าหั่นก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเอาไปล้างทีเดียวเลยอันนี้เดี๋ยวมา เก็บทีหลังแล้วกัน มันฝรั่งถ้าเป็นลูกเล็กๆสีขาวนี่เราจะไม่แกะเราจะไม่ปอกเปลือกออกค่ะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าล้างให้สะอาดแล้วก็ทำเลย คือใส่ ถ้าเกิดลูกใหญ่หน่อยก็หั่นเป็นสองชิ้นเนาะ เพราะว่าเปลือกไอ้มันฝรั่งนี่เขาก็จะมีวิตามินเหมือนกัน ก็ประมาณชิ้นประมาณนี้เนาะ แต่ทุกวันนี้เขาเลิกกินกัน หมูสามชั้นก็ไม่กิน กินเอาแต่เนื้อหมูไอเป็นชิ้นๆหมูสามชั้นเขาก็ไม่กินกันเราก็ไม่ โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ใส่กะทิกับเอ่อเราก็ผัดกะทิให้เขาแตกมันก่อนเนาะ แกงมัสมั่นมันหมด เราก็เลยใส่พริกแกงเผ็ดด้วยเนาะ แต่พริกแกงนี้ไม่เผ็ดค่ะเพื่อนๆ อาจจะไม่เผ็ดสำหรับเราเนาะเด็กๆอาจจะเผ็ดก็ได้แต่ก็ เราก็จะตัดด้วยไอ้น้ำตาล วันนี้เราจะใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ เนาะประมาณ ก้อนหนึ่ง ก็อันนี้ก็จะเป็นไก่เนาะไก่ที่เราเอาแต่เนื้อกับมีกระดูกอยู่นิดหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรกระดูกจะให้แฟนเรากิน เสร็จแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งกับไอ ไอไอ เขาเรียกอะไรไม่รู้ มันฝรั่ง เอกะทิของเราก็น่าจะแตกมันพอแล้วค่ะเพื่อนๆ เราคิดว่าเราจะใส่ประมาณใส่ทั้งหมดนี้แหละเราใส่ก่อนนิดหน่อยเนาะ ก็จะใช้ผัดพริกแกงกับ กะทิให้เขา ละลายให้หมดเข้ากันก่อน วันนี้ต้องใช้หม้อใหญ่กับเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าพอเสร็จแล้วเราก็ต้องเติมน้ำ กว่าไอ้มันฝรั่งกับไอ้ ไอ้นั่นเขาจะสุกเนาะ ต้องใช้เวลาต้ม เพิ่มกะทิ กะทิเราจะเก็บไว้ใส่ข้าง หลังจากที่ทุกอย่างเสร็จ เราก็จะเอาไว้ใส่ ใน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะเสร็จเก็บไว้ด้วยเนาะ หางกะทิมัน ก็จะใส่ไก่ค่ะเพื่อนๆนะ ไก่นี่เราก็จะเราใส่หมักกับไป รสดีหน่อยหนึ่งแล้วก็ซีอิ๊วดำนิดหนึ่งเนาะให้เขามีสีสัน ค่อยๆกลับ อันนั้นก็เป็นเนื้อไก่ของสามีกับลูกลูก ส่วนนี้ก็จะเป็นกระดูกไก่ของแม่ หมักไว้เรียบร้อยแล้วกับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเอามาทอด เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมาย เราคิดว่าจะใส่แค่เกลือกับไอ้ น้ำปลาเนาะนิดหน่อย ส่วนนี้จะเป็นหัวหอมค่ะ เราก็จะใส่หัวหอมด้วยเนาะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำตาลหน่อยค่ะเพื่อนๆ เกลือก่อนนิดหน่อย ประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ไก่เราก็เราก็ผัดมาได้ นานเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าเขายังไม่สุกหรอก เสร็จแล้วเราก็จะใส่ หัวหอมเนาะ ผัดกับไก่สัก เราจะไม่ให้ไก่เขาสุกเนาะ ประมาณนี้แหละ อีกสักสองนาทีเราก็จะ ใส่ ไอ้ มันฝรั่งเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เติมน้ำก็ปิดฝา ก็ใช้เวลา ต้มอีกประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบนาทีเนาะ เดี๋ยวก็ มันดูเนาะว่าไก่เขาจะสุกหรือยัง ไอ้มันฝรั่งเขาจะสุกหรือยังเนาะ ไก่เขาก็คงจะ ถึงตอนนั้นไก่เขาคงสุกแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราใส่มันฝรั่งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไอตัวนี้เขาก็สุกไปเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเนาะ อาจจะสุกเร็วกว่ามันฝรั่งก็ได้เนาะ ก็ใส่พร้อมกันเลย แล้วเราจะเติมน้ำ ก็แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามา เช็คดูทุกสิบนาทีเนาะ เพราะว่าบางทีไอ้ ใต้หม้อก็อาจจะเป็นไก่ก็อาจจะติดเนาะ หรือไม่มันฝรั่งก็อาจจะติดเนาะ เรามัน เช็คดูเองก็คนดูเนาะว่าเป็นยังไง เสร็จแล้วค่อยมาปรุง รสกันว่า ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ พอเสร็จแล้ว ส่วนกะทิเราก็จะรอให้เขาสุกประมาณ ครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ แล้วเราจะมาเติมกะทิที่เหลือให้หมด โอเคเนาะ เดี๋ยวไม่ค่อยมาดูกันแล้วกัน โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูเนาะ หลังจากสิบนาที มาดูว่า แกงของเราเป็นยังไง ตอนนี้ก็เดือดมากแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คิดว่าตัวไก่เขาก็สุกแล้วเนาะ แต่ว่าผักนี่เขายังไม่สุกยังแข็งอยู่เลยเนาะ แต่เราก็จะต้มต่อ ก่อนต้มเราจะมาใส่เอ่อเป็น ปรุงรสด้วย ชิมรสก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเราใส่น้ำ เอ่อเขาเรียกอะไรนะใส่เกลือแล้วยังไม่ได้ใส่น้ำตาลเนาะเอ้ยยังไม่ได้ใส่น้ำ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเช็คดู ตอนนี้ก็หลังจากยี่สิบกว่านาทีแล้วเนาะน่าจะสุกแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกไก่เนาะติดเนื้อ มันฝรั่งสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ก็สุกเหมือนกันค่ะโอเคเนาะ ตอนนี้เราก็ปิดแก๊ส เดี๋ยวมาจัดใส่จานกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้องกินกับข้าวร้อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ถึงจะแซ่บ เราเป็นคนทำแต่เราไม่ค่อยกินพวกนี้เท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆเนาะเราไม่ชอบเราชอบสไตล์ของเราเนาะ เผ็ดๆ แต่เด็กบ้านนี้กินดี ฝรั่งบ้านนี้เขากินแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ